บัดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วในขณะที่ท่านทั้งหลายรับฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐานก <c oughs> ็ขอให้ตั้งอยู่ในอิธิยาบทที่ท่านสบาย ถ้าก็ว่านั่งท่าไหนไม่สมบายก็เปลี่ยนท่าได้จะนั่งเก้าอี้นั่งห้อยเท้าก็ได้มานั่งมแบบนั้นไม่สมบายจะเหยียดเท้าก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นบริดีความเคารพในธรรมอันนี้ไม่ห้ามเพราะดียาบททั้งสี่ดิยาบทนี้ เป็นเอธิาบทที่สามารถจำบุอรหันต์ได้ทั้งหมดเรื่องทางกายอย่าเคร่งเครียดเกินไปปล่อยให้กายสบายใจมันจะได้สบายเนก่อนที่จะฟังปฏิบัาของท่านผู้เท่าคือพระอรหันต์ในปัจจุบันก็รวบรวมกําลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิทธิบาทสี คือฉันทะพอใจในธรรมวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคจิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจอ่อไม่ละพไม่ละ,ละทิ้งวิมังสายใช้ปัญญาใคร้ครวนไปตามท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตนจงอย่าสนใจในขันห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว <c oughs> เมื่อปีติตไดอย่างมันปรากฏขึ้นมันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้นแล้วก็ถือว่าช่างมันว่าร่างกายนี้มันพังปเป็นได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดเป็นจับอยู่ในกุศลถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดาอย่างกลางเราก็ไปพรหมอย่างดีที่สุดเราปณิพานถ้าท่านนนัหลายยังมัวสนใจอยู่กับขันห้าของท่าน อาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหวอย่างนี้ทําไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ายังมีความสนใจกับขันห้าทางที่ดีแล้วก็รักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิทําจิตให้เป็นสุขด้วยการกาหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพฟังแล้วก็คิดตามและจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ใครคนโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมดประเทศไทยเวลานี้มีข้าศึกทั้งภายในและภายนอก มีโลกมันสุขแล้วมันทุกข์เคารพกันต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแรงแค้นเต็มไปด้วยความยุ่งยากมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์เราอยากได้ไหมไโลกประเภทนี้นะสถานทีน่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหมถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไโลกที่เป็นทุกข์โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันแป็นิจังหาแต่ความที่มีแต่ความไม่เที่ยง <c oughs> มันเป็นทุกขงังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกมันเปลนอหน้าตาในที่สุดมันก็สลายตัวรักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกอย่าปฏิบัติมันเลยเพื่อกรมฐานทำให้มันเหนื่อยปเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดมาด้วยอำนาจของความโง่เราจะไม่ตายด้วยอำนาจของความโง่ต่อไปเราจะเป็นคนฉันหลายคือไม่ติดอยู่ในความรักไม่ติดอยู่ในความโลภไม่ติดอยู่ในความโกรธไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในการสี่อย่างนี้เราก็าไปนิพพานพอใจแล้วหรือยัง <c oughs> เรื่องของท่านแนะนํากันไว้เพียงเท่านี้ทรงอารมณ์เท่านี้ไม่กี่วันก็ถึงนิพพานหากว่าท่านรักจริงและที่ไปกันไม่ได้ก็เพราะท่านไม่รักจริงคนสอนมีหน้าที่เป็นแค่แนะนํา ไม่สามารถจะแบกใครไปสวรรค์จะแบกใครไปพรมจะแบกใครไปนิพพานได้และก็ไม่มีอำนาจที่จับใครให้ยัดลงไปในนรกได้ท่านจะไปทางไหนเป็นเรื่องของท่านผู้จะไปเองไม่ใช่ผู้นำผู้แนะนำนะคนที่พูดนินแนะนำแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถ้าจะมาย้อนถามว่าก็คนที่พูดนี่ตายแล้จะปนิพพานได้อยังก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปนิพพานน,นรกก็ค่อยดูกันเวลาตายกันแล้วกันถ้าคนพูดตายเมื่อไรท่านก็ตามไปดูว่าคนพูดไปไหนแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันเองพระพุทธเจ้าแต่งกล่าวว่าสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรจะตามคิดถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ควรจะน้อมย้อนถอยหลังกลับไปคิดเอาจิตของเราคิดในปัจจุบันว่าเวลานี้ทำใจของเราให้มันดีเท่านั้นละพอคือทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความรักทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโลภทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโกรธทำจิตของเราไม่ติดในคจติติดอยู่ในความหลงวิชาความรู้ข้งเรามีพอแล้ว ที่สอนไว้เหลือแหลกเกินกว่ความต้องการที่เขาปฏิบัติกันถ้ายังช่วยเหลือตัวของท่านไม่ได้ก็เชิญตามสบายนารกว่างพอต่อแต่นี้ไปขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังปฏิบัติทาของท่านผู้เท่าไม่อยากจะดูนักว่าปฏิบัติของท่านผู้เท่านี่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เครียด ตอนที่แล้วแล้วมานี่ยังไม่เครียดตอนต่อไปดีมากถ้าเป็นละครก็ต้องคิดว่าพระเอกเต็มปฏิความทุกอยากพระเอกต้องอยู่ในขอบเขตจำกัดท้องเรื่องของท่านมัดทุกอย่างได้ได้กำลังใจ นั่นว่าท่านเองท่านปฏิบัติได้ถ้าเราปฏิบัติได้เราจะมีความรู้เราปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ได้จะมีความรู้สึกยังไงตัวอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันเราทราบกันได้ยากนี่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ได้สมุดบันทึกของท่านมาวันนี้ก็จะนำท่านเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่า ว่าหลังจากท่านทรงสมาบัดคล่องสมาบัตปลายคล่องตัวแล้วทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกีคล่องตัวถ้อาอภิญญาอันดับนี้เป็นอันดับเดียวกับที่ท่านปฏททิวัติเพราะเอิญเดินอากาศได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพียงแค่ชั่วจิตคิดนิดเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าปิญญาประเภทนี้เขาไม่ได้มีไว้ฆ่าคนถ้าหากว่าไม่เนื่องด้วยศีลที่อย่างเดียวถ้าว่าปล่อยให้ฆ่าคนได้ก็ฆ่ากันแบ,บได้แบบได้แบบสบายๆ <c oughs> อยากจะให้ตายด้วยกำลังอะไรก็ททำได้โยโย,โย่นึกว่าเอา,าเท้าเตโจกสิีนให้ไฟไหม้มันให้ตายเสียหมดก็ททำได้ อยู่ๆก็คิดว่าเจ้านี่จองไปง่อยเขาเป็นได้ให้เป็นใบก็เป็นได้ให้เป็นบ้าก็เป็นได้ให้ตาบอดข้างเดียวตาบอดสองข้างหงดหนวกข้าวเดียวหูหนวกสองข้างก็ทําได้ทุกอย่างแต่ว่าที่เขาไม่ทํากันเพราะอะไรเพราะว่านั่นมันเป็นกฎของกรรมชั่วเขาศึกษากันมาเพื่อความดี ฉะนั้นอภิญญาประเภทนี้จึงจะใช้แต่ในผลของความดีเท่านั้นถ้าเป็นอำนาจกฎของกรรมเขาก็ไม่ใช้อภิญญานี้ดูตัวอย่างพระมหาโมคัลานะขณะที่กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มานับเติรร้อยชาติมาแล้วแล้วท่านก็นลงอเวจีมหานรกใช้นี่กรรมมาจนหมดกรรมใหญ่เศกกรรมเล็ก เคยกรรมเด็กๆยังมาเล่นง,งานท่านสมัยที่เป็นพระหรันท่านหาะหนีไปสองครั้งครั้งี่สารโจรมาล้อมใหม่ท่านเข้าท่านทราบชัดว่านี่เป็นกฎคุ้งกรรมที่ทำลายบิดาบรรดาท่านยิ่งปล่อยให้โจรทุบแต่ก็ไม่ยอมตายโจรไปแล้วประสานร่างกายกับสายกระดูกดีแล้วก็เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพพาน นี่จะเห็นว่าไอาพิญญาสมาบัตินี้นั้นเขาสร้างไว้สําหรับความดีไม่ได้สร้างไว้สําหรับความชั่วบางท่านก็จะมานั่งคิดว่าโอ๋หนอมีอพิญญาสมาบัติทําอะไรก็ได้สบายๆแต่เปล่าเขาต้องทําเฉพาะส่วนที่เป็นกุศลเท่านั้นเมื่อท่านทดลองทุกอย่าง วิปัสนาญาณพง่อปา่นเสอนตามสมควรเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เรื่องที่ท่านจะสอนให้บุคคลบรรลุมรรคผลต่างๆมันเป็นของยากเพราะท่านยังไม่ใช่พระอาหารหันต์จึงได้แนะนําท่านโพ้เท่าว่าอาจารย์ผู้นั้นดีผู้นั้นดีประมาณสิบท่านด้วยกันด้วยกันยงไปหาอาจารย์นั้นๆท่านบอกแต่เพียงว่าอาจารย์องค์นั้นๆทั้งหมด ที่สั่งให้ไปหานั่นท่านมีจริยาคลายพระอาหารหันต์ฟังดูมันยาติของพระที่ทรงความดีความจริงท่านรู้ว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอาหารหันต์แต่ว่าในฐานะที่ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าพระพวกนั้นมีจริยาคลายพระอาหารหันต์ เหมือนกับที่อตาตม,มาบอกว่าพระทั้งหลายท่านเป็นสุปฏิปนันโนแต่ความจริงคําว่าสุปฏิปนันโนไม่ได้หมายความว่าเป็นอรหันต์เสม,มอไปเพียงได้เพียงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโนมีฌานสม,มาบัติก็เป็นสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นประสูดาสิกทาคา,า,ารนาคารหันเราก็เรียกกันว่าสุปฏิปันโนฉะนั้นคําว่าสุปฏิปันโนที่อาตมาบอกไว้าอาตมาไม่ยืนยันว่าท่านเป็นอันดับไหนอยากจะรู้ก็รู้กันเองมีคนเอาไปลือบอกว่าพระบางท่านบอกว่าค่อยบ่เป็นอรหันต์บอกว่าเป็นอรหันต์ ก็ไม่เคยบอกใครที่ไหนว่าใครเป็นอรหันต์แต่พระผู้นั้นเวลาพบหน้ากันก็คุยกันดีแต่มีข่าวแปลกออกมาข่าวอย่างนี้อาจจะเป็นข่าวของนางจินตาม,มาในวีกาเกเดรถีก็ได้ช่างเขาเขาว,ว่าอะไรก็ช่างเขาให้เขาเก็บเอาไว้ใช้ของเขาเองก็แล้วกันเราจะสนใจ ท่านนั้นหลายก็เหมือนกันถ้ามีใครเข้าฝ้าอะไรอาตมาแล้วก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปรับเอามาให้ไว้เป็นหน้าที่ของเขาแตู่ดเดียวเราก็มาคุยกันถึงปฏิัปทาของท่านบุถาาในเมื่อหลวงพ่อปานท่านแนะนำแบบนั้นท่านเวลสมัยนั้นต้องใช้ทุด,ดงเป็นปกติ ไอายานโยยานพาณนะมันไม่ค่อยจะมีเวลาที่ท่านเตรียมตัวจะไปเตรียมกรดเตรียมบาดเตรียมจีวรเตรียมย่ามเตรียมรองเท้าหนังควายเตรียมกระติกน้ำเครื่องอุปกรณ์สำหรับใช้ตามทางมียารักษาโรคติดไปนิดหน่อยเงินทองไม่มีตอนนี้ท่านหลายฟังแล้วก็ฟังอุปสรรคไว้ด้วย อุปศักใหญ่ที่เกิดก็คือพระที่เป็นเผ่าพันธุ์ขขงเทวทัตที่มีอยู่ที่วัดบานมโคในสมัยนั้นก็มีไม่น้อยและก็ชาวบ้านที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตในเขตของวัดบานมโคก็มีไม่น้อย มีเยอะทั้งๆที่หลวงพ่อาปานเป็นพนพระดีนั่นแหละแต่คนภายในใกล้ๆเขาไม่ค่อยมองเห็นความดีของท่านเขามักจะบรรนมบ้างดินทาบ้างไปตามๆกันแต่ความดีชาวบ้านอื่นจนึงนำเอาไปกินหมดชาวบ้านพวกนั้นก็เก็บเอาไว้แต่คุณกรรมที่สร้างความเป็นสัตว์นรกมีไว้มากนี่ไม่ได้แกล้งว่าเขานะเป็นเป็นความจริง เวลานี้พวกที่อยู่ทันสมัยนั้นที่บรรนามหลวงพ่อปานบรรนามพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบงอกแงกงอกแง,งกของแงกไม่สมประกอบไม่ทรงตัวดีไปตามตามกันเป็นอันว่าเวลาที่ท่านเตรียมการที่จะออกทุด,ดงไปหาพระผู้ทรงความดีบรรดาพระที่เป็นนิรถีและเป็นอรัจฉีและบุคคลผู้เป็นเผ่าพันธ์เทวทัต เขาก็พากันมาพูดต่อหน้าเยอะเย่บบดูที่พวกเราดูนะพระอราหันต์ท่านจะกําลังจะนิพพานแล้วท่านเตรียมเครื่องจปะปนิพานกันบางคนก็บอกอราหันต์บา่บาบา่บาบบแบบนี้คนสติไม่ดีทำไมยังเรียก,กว่าพระอราหารันต์นี่เขาว่ากันตนหน้ามีการปฏิบัติที่วัดนั้นไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคน แต่ความจริงคนที่ดีจริงๆแ้ะไม่ใช่คนตำบลน,นั้นมีคนตำบลน,นั้นมีองค์เดียวคือพระอาจารย์ฉัดเอาจริงเอาจังเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่างแต่คนที่ได้ดีมาจากที่อื่นเขาก็บรรนามด้วยก,การทั้งปวงพอท่านนุ่งสะบวงทรงจีวรก่อเรเบคองย่ามแบกตัขึ้นบา่ายอีกอันหนึ่งก็สะพายกระติน้ำ ขาบอกเอาพวกเราดูไอ้บ้าหอบฟังทีเริ่มเดินทางจะไปบ้าที่ไหนอีกก็ไม่รู้พากันพเราะยเยาะเยะ้ยท่านก็เฉยทำไมจึงเฉยเพราะว่าท่านรู้ว่าคนพวกนี้มันบ้ามันเป็นปัจจัยของสัตว์นรกท่านจะไปโกรธสัตว์ในรกในเรื่องอะไรทำไมจึงรู้จะลืมว่าท่านได้สมาบัติแปด 8. ท่านทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกยังขาดจุงเงแค่อาสวะขยายานวาระนานจิตเขาบุคคนพวกนั้นท่านทราบดีและกฎของกรรมที่จะมีกับพวกนี้ท่านทราบดีในพวกในเมื่อพวกนี้เขาไปแบกไฟออกมาแล้วท่านจะไปรับเอาไฟมานะั้นทาไม่รับเพราะอะไรเพราะว่าโทสัคีไฟคือโทสะมันเผาพลานให้ร้อนท่านก็ยิ้ม เขาถามว่ายังไงพระราหันจะไปนิพพานหรือท่านก็ยิ้มถามว่ายังไงไ้บ้าจะไปไหนกันแนะ่ท่านก็ยิ้มท่านยิ้มเพระอะไรท่านยิ้มเพาะเจ้าผนี้ลงเอเวจีแน่ท่านรู้อย่าไปต่อกองกษัตริย์แนวเ,เวจีมันไม่มีประโยชน์อะไรท่านใช้เวลาเดินทางไปหายกันกี่องค์อย่าพูดกันให้ชัดเลย ถ้าเราต้องการแนวปฏิบัติของท่านท่านใช้เวลาเดินบุกป่าผ่านดวงแดดร้อนฝนตกท่านไม่ท้อถอยจุดแรกที่ไปก็คือวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาหลวงพ่อเนียมพ่อไปถึงหลวงพ่อเนียมก็ทักทายปราัศยด้วยการด่าพ่อหล่อแม่ ว่าเอาไอ้โคตรพอ่อโคตรแม่มึงมนจะมาทําไมท่านเราจะไปขอเรียนขอเรียนกับกูกยังไงกูมันคนบ้าชาวบ,บ้านม็ามากูบ้ามึงมาเรียนกับก,ก,กูมึงก็จะบ้าไปด้วยไปออกไปเดี๋ยวนี้มึงจะเข้ามายุ่งกับกูท่านก็ได้ของท่านเพลินดีไม่ดีท่านพูดอะไรท่านก็ไม่คุยด,ด้วยท่านหันไปพูดกับหมาบ้างพูดกับแมวบ้าง รู้สึกว่าหมากับแมวเป็นที่รักของท่านอย่างยิ่งท่านทนดดาแบบนี้มาสามวันพอถึงวันที่สี่ท่านถามว่าเอามึงยังไม่ไปหรือท่านผู้เฒ่าก็กราบเรื่อกราบเรียนท่านบอกว่าผมไม่ไปครับ <c oughs> ในเมื่อผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมพอใจผมจะไม่ยอมไป เธอถามว่ามึงไม่โกรธกูหรือเธอกราบเียนว่าผมตั้งใจจะเมา,เาดีทำไมผมจะมารับความชั่วให้การโกรธนี่มันของชั่วท่านถามว่ากูดา่ามึงมึงไม่เจ็บใจหรือเธอเลยตอบว่าไอ้คำด่าเป็นวาจาชั่วทาไมรับข้าพ่อเนียมพอร์ท่านนี่มึงแกล้งด่ากูหรือเนี่ยมึงย้อนกูหรือท่านก็นบอกก็ไม่ได้ย้อน เพราะว่าหลวงพ่อปานสอนไว้อย่างนั้นหลวงพ่อปานสอนไว้ว่าใครเขยจะว่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขามันเรื่องของท่านพู้นั้นใครจะดีจะชั่วอย่าสนใจสนใจอยู่อย่างเดียวตัวคือใจของตัวเองเมื่อดูใจของตัวใจของตัวดีเอชั่วถ้าเขาด่ามารับคาําด่ามันก็ชั่วเขาด่ามาเราโกรธบุคคลที่เขาดา่าเราก็ชั่ว คนด่าเขาจะดีเขาจะชั่วไม่มีความสําคัญสําคัญอยู่อย่างเดียวรักษากําลังใจของตนให้ดีเท่านั้นคือทรงขันติและเมตตาหลวงพ่อนเนียมยิม้มบอกเออใช่ได้ <c oughs> ไอ้ท่านปานูสิกานี่มันดีจริงๆนะตัวมันดีมันก็ยังไม่พอมันยังดูสอนให้รูสิกเขามันดีอีกด้วย เอาตกลงถ้าแกไม่กลัวเชาวบ้านเขาจะคิดว่าบ้ายังฆ่าแล้วก็ฆ่าจะสอนให้ท่านพูดเท่าตามมทิของท่านบอกว่าท่านก็กราบด้วยความเคารพเมื่อกะผมพร้อมแล้วที่จะรับความบ้าจากหลวงพ่อคขารับเขาบ้าประเภทที่เรียกว่าบ้าดีเนี่ยรับ ที่มาในที่นี้ต้องการเห็นให้ชาวบ้านก็เห็นว่าบ้าแต่ว่าใจสะอาดหลวงพ่อเนียมยิ้มอย่างที่ชาวบ้านไม่เคยเห็นยิ้มสดชื่นแจ่มใสแล้วก็บอกว่าเออเอาอย่างยี้ก็แล้วกันนะตอนกลางคืนเวลาประมาณทักสามทุ่มไอเวลาหัวค่ำนะค้ามันทำวัดสวดมนต์้ามันคนสดมนนาน เองจะเข้าไปเวลานั้นมันก็ไม่เหมาะเวลาสามทุ่มคันเลิกเนื้อหนุ่สบงทรงจีวรน้าสแสงคติเข้าไปให้เรียบร้อยนะไปเรียนเพื่อกรรมาถานกันเออไอคนกรุงเก่านี่มันเผ่าพันุ์เดียวกันนะไอท่านปายก็เหมือนกันมาแบบนี้ข้าก็ด่าแบบนี้มันก็ดื้อมันก็ดานคนที่สุดมันก็เอาไปจนได้ นี่เวลาที่ลูกศิษย์มันจะมาที่น่ากลัวมันจะสอนมาแล้วนะท่านบูเท่าก็กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อสอนมาแล้วขอรับสอนมาบอกว่าถ้าคาด่าของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นพอนบบรอันประเสริฐตอนนี้เองหลวงพ่อเนียมหัเราะใหญ่ชอบใจเสียงดังลั่นบอกเออไอท่านปานนี่มันขยันสอนลูกศิษย์ของมันมันฉลาดมันฉลาด ไอ้นี่ฉลาดคนเดียวไม่พอมันยังสอนลูกศิษย์มันฉลาดอีกด้วยเอาไอ้คนแบนอย่างนี้มันจะเอายังไงก็กูก็เอาวะอีตอนนี้กูให้หมดถ้อมึงเอาได้กูให้หมดกูเก็บไม่เหลือแต่มึงอย่าลืมนะมึงเรียนกับกูนี่มึงไม่ได้อลาแต่ผลนะมึงได้แต่แบบแผนไปเท่านั้น ได้ความที่จะสําเร็จอดณาตตผลในเองต้องไปฟัดตัวของเองเองที่วัดเด้อวที่ไหนก็ตามเพราะว่าเองนี่มันจะต้องสู้กับตัวของตัวเองการรับฟังถือว่าเป็นแบบแผนเท่านั้นในความจริงวิชาความรู้ทุกอย่างนี่ท่านปานมันให้หมดแล้วนี่ว่าสมาบัดแปดเองก็คล่องอภิญญาห้าเองก็คล่อง ได้ความจริงท่านปานมันไม่น่าจะส่งมาเลยวะท่านบเท่าก็กราบเรียนบอกว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านปราถนาพุทธภูมิท่านไม่สามารถจะสอนความเป็นพระอริยะได้ได้แต่เพียงการแนะนําเท่านั้นบุคคลที่จะสอนคนเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างจริงจังก็ต้องบุคคลผู้นั้นเป็นพระอริยะ แต่ความจริงคนที่ไม่เป็นพระอริยเจ้าก็สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้เป็นพระอริยเจ้าได้แต่ว่าถือตำราเป็นสำคัญถ้าแนะนำห้นทางไปท่านผู้นั้นรับตำรารับคำสอนและปฏิบัติเข้าถึงเองได้แต่ถ้าว่ามันไม่ชัดหลวงพ่อปานบอกมาว่าถ้าบุคคลใดพระองค์ใดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ดี ว่าจุดไหนมันเป็นจุดอ่อนของใจที่เราจะพิงแก้ไขได้ตรงๆถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็รับคำสอนจากท่านบรรลุได้ง่ายลวงพ่เอเนมก็พอราะชอบใจบอกเออไอท่านปานนี่มันแปลกว่ะมันสอนลูกศิษย์ขอมันให้รู้จักมายอค่าเอ้าไอ้กูก็เป็นคนบ้ายยอนี่วะในเมื่อมันยอกูกูก็บ่ายยอเอา้ากูจะสอนมัน เองจะเรียนสกีวันวะก็เลยบอกว่าตามกําลังใจที่น้ํงพ่อจะเห็นสมควรบอกอา้าตกลงถ้าข้าเห็นว่าสมควรตอนไหนข้าจะให้กลับถ้าข้ายังไม่เห็นว่าสมควรข้ายังไม่ให้กลับและแกต้องไม่กลับนะสักร้อยปีเป็นยังไงท่านผู้เท่าก็กลับพยนว่าจะสักกี่ร้อยปีก็ยอมรับถ้าหลวงพ่อ,อยังสอนอยู่ ท่านชอบใจบอกเออมันต้องอย่างนี้สิว่าไอ้คนเมืองกรุงเก่านี่มันไม่สิ่งคนดีนี่อาจารย์เขามันดีมันไม่พอไอ้อาจารย์มันยังรู้รู้จัก,ส,จกสอนให้รู้สึกเขามันดีต่อสู้อย่างนี้มันเป็นพะอหลานได้แต่ว่าเองอย่าลืมนะว่าขณะที่ข้าสอนไปกี่ร้อยปีก็าตามเองไม่ได้เป็นพระอหลาน เองจะต้องเป็นพระอรหันต์ต่อเมื่อไปฝึกตนเองและก็ตอนนั้นนั่นแหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปล่งฉับพลนในรังสีมีลักษณะเหมือนกับพระองค์ท่านมาปรากฏเฉพาะหน้าของเองแล้วท่านก็จะทรงสอนให้เองประพฤติปฏิบัติ แล้วตอนนั้นท่านจะจำกัดเวลาการปฏิบัติให้เองถ้าถ้าเองทำได้เป็นเองเป็นอรหันต์ในชาตินี้ถ้าเองทำไม่ได้เองก็จะเป็นอรหันต์ไม่ได้แต่ความหวังในการเป็นอรหันต์อย่างเร็วที่สุดชาตินาได้แน่ท้าเองขี้เกียจถ้าเองขยันเองได้ชาตินี้แน่อาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัทและประโยคาววจรทั้งหลาย เองกันไปเองกันมาก็เลยไม่ต้องจบเวลามันหมดเสร็จแล้วเอาไว้ฟังกันต่อไปในวันหน้าในตอนต่อนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังใจให้ตรงตามที่บอกมาแล้วเบื้องต้นและก็ทรงจริยาวัดคือจะอิริยาบถของท่านตามอธิยาสัยจนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นมันเป็นการสมควร เมื่อเห็นว่าสมคนเวลาไหนก็เลิกเวลานั้นเวลาปฏิบัตินั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็นได้นอนก็นได้ตามอธัธยาศัยของท่านสวัสดี